จากต้นตำลึงต้นน้อยๆนะครับ สู่ ตำลึงร้อยล้าน เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาอยู่ข้างรั้วแบบนี้นะครับ สังเกต มีต้นตำลึง เลื้อยพันรั้วอยู่นะครับ ก็เลย เอ๊ะ ตอนนั้นช่างก็ทำงานส่วนมากก็จะเป็นลายพุตาน แล้วก็ลายองุ่น แล้วก็เออ ลองทำ เป็นใบตำลึงสิ ก็ทำใบตำลึง ออกมานะครับ มีลักษณะ เนี่ยฮะ มีการเลื้อย พอทำออกมาเสร็จ ก็มาดูงาน ลายเลื้อยตำลึง ลายตำลึง มันก็ไม่เข้า แล้วตำปิ้งขึ้นมา มันเหมือนลักษณะการพัน พันของ ต้นตำลึงที่ พันรั้วอยู่ ก็เลยเออ ชื่อเอาว่าเป็นลายพันตำลึงก็แล้วกัน จากนั้นมามันก็ปิ้งขึ้นมาอีกช็อตหนึ่ง เฮ้ย พันตำลึง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
นี่แหละครับ เราก็เริ่มจากที่กระดาษนะ เอ สี่ ผมก็ทำงานจากกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับ แล้วก็ดินสอ ด้ามหนึ่ง มุดเรามีพลอยเม็ดหนึ่งนะครับ เป็นพลอยสี่เหลี่ยมก็แล้วกัน เป็นไหมทองนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เม็ดหนึ่งปุ๊บนะครับ ผมก็จะเขียน น้ำเตยกับปุ๊บ เลาะออกมาเสร็จก็ ก็เป็นก้านแหวนนะครับ ก้านแหวนทั้งสองด้าน นะครับ คราวนี้ เราก็จะใส่ลายตำลึงเข้าไปเลื้อยเข้าไป คราวนี้มีใบพันเข้ามาเลื้อยเข้าไป แล้วก็มีเนี่ยครับพันตำลึง มีลายตำลึงเลื้อยพันก้านแหวนขึ้นไปนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองด้านครับ เนี่ยครับลายตำลึง เนี่ยครับ ก็เกิดลายพันตำลึงขึ้นมาที่แหวน แรกวงแรกนะครับ แต่เป็นลักษณะอย่างนี้ คราวนี้มาลองมาดูชิ้นงานในปัจจุบันเนี่ยว่าลายตำลึงของเราเนี่ย พัฒนาไปตรงไหนบ้าง แล้วก็ทำไม พันตำลึงถึง มีความหมายว่าร้อยล้าน เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย ลายตำลึงนะครับ ลายพันตำลึงเนี่ย ก็ ก็ยังไม่มีความหมาย พอดีมันปิ๊งไอเดียขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเอ๊ะ เราเคยดู หนังจีนนะครับ หนังจีนที่เป็น ราชวงศ์นะครับ เหมือนฮ่องเต้ เหมือน พวกอะไรอะ จักรพรรดิทั้งหลายนะครับ เวลามีขุนนางหรือว่าเวลาที่ไปรบออกศึกมาหรือแล้วก็พวกแม่ทัพ ทำความชอบนะครับฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็มักจะประทานรางวัล ท่านทำความชอบใหญ่หลวงนัก ข้าขอพระ ให้เจ้า พันตำลึงทองนะเฮ้ยเฮ้ยพอเราคิดเฮ้ย เอ้ยพันตำลึงทอง แล้วเราก็มันก็มีภาพวูบขึ้นมาปรากฏว่าเฮ้ย มันเป็นสกุลเงินนี่นะสมัยที่เราเคยได้ยินได้ฟังคลับคล้ายคลับคลาสมัยตอนเด็กที่เราเคยท่องหรือเขาท่องมานานๆแล้วว่า สี่สลึงเป็นหนึ่งบาท สี่บาทเป็นหนึ่งตำลึง ยี่สิบตำลึงเป็นหนึ่งชั่ง โอ้ จากนั้นมามัน มันสว่างขึ้นมาเลยว่าโอ้พันตำลึงเราเนี่ย มันต้องมีมูลค่าแน่ๆก็เลยมาไล่ดูนะครับสมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ทองบาทละ ห้าพัน บาทตอนสมัยผมเริ่มทำงานทองแรกๆนะครับ บาทละ ห้าพัน บาทตอนนั้นพันตำลึงเนี่ยก็จะมีค่า สามสิบล้านนะครับ ก็เป็นที่มาของนั่นแหละครับสี่สลึงนะครับสี่สลึงทองสี่สลึงเนี่ย เท่ากับทองหนึ่งบาทใช่ไหมครับในปัจจุบันก็เหมือนกันคือเวลาเราซื้อทองบาทหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับทองสี่สลึง นะครับ ทองสี่บาท เท่ากับหนึ่งตำลึง นะครับทองหนักสี่บาททองคำเนี่ยนะครับเราไปซื้อทองคำสี่บาทจะมีค่าเท่ากับหนึ่งตำลึงเพราะฉะนั้น พันตำลึงในตอนนั้นนะครับราคา ห้าพัน บาทเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบล้านนะ แล้วคราวนี้เมื่อราคาทองคำขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆ คราวนี้ จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจากที่ผมทำทองราคาบาทละ ห้าพัน ขึ้นมาขยับขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน สี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงนะครับ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับคูณสี่บาทเพราะฉะนั้นหนึ่งตำลึงเนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน บาทในตอนนี้และตอนนี้พันตำลึงคูณ หนึ่งพัน โอ้ ร้อยล้านจริงๆนะครับนี่คือที่มาของลาย ร้อยล้านของเรานี่เองนะครับนะครับจากแหวนเขียนง่ายๆในวันนั้นนะครับมาสู่ผลงานในวันนี้ ก็จะมีเนี่ยแหวนที่ ยังมีตำลึงอยู่ในเนื้องานตลอดมานะครับเขาอยู่กับเราเคียงข้างเราเรื่อยมา ผ่านมากันยี่สิบกว่าฝนแล้วก็ยังอยู่นะครับแหวนหลายรูปแบบมากๆก็ยัง ตำลึงนะครับนี่คือรุ่นแรกๆก็จะเป็นลายอย่างนี้นะครับจนมาถึงงาน ที่เป็น กรอบพระอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉลุลายลายตำลึงก็ยังอยู่กับเรา เห็นไหมครับ แล้วก็ล่าสุดเป็นกำไลแอมเบอร์ที่ ภูมิใจชิ้นหนึ่งมากๆนะครับผมเขียนลายแล้วก็ช่างทำงานได้งดงามประณีต ที่สุดนะครับสุดๆเลยครับกำไลวงนี้ครับเห็นไหมครับ ตำลึง แน่นเอียดเลย หมายถึงความเขาสมบูรณ์มากๆระบบรากเขาเดินมา ยี่สิบ ปีนี่ โอ้โห สวยงามครับอันนี้เป็น แอมเบอร์นะครับอัมพันโปแลนด์ซึ่งเป็นกำไลแล้วก็ผมก็ พันตำลึงเข้าไป พร้อมด้วยนพเก้าแล้วก็ไหมทองสตาร์ จากตำลึง ต้นน้อยๆริมรั้วเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สร้างมูลค่าได้ถึงร้อยล้านบาทแล้วก็ได้ร้อยล้านจริงๆด้วยนะครับ นี่แหละครับบางครั้ง พอผมทำคลิปนี้เนี่ย มันก็คิดแวบขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่า สิ่งเล็กๆนะครับอยู่ริมรั้วต้นตำลึงที่ใครก็รู้จัก บางครั้งก็รก เกะกะละลานรั้วหรือทิ้งบ้าง แต่คุณค่ามหาศาลจริงๆครับตอนเด็กผมก็ได้กินคุณแม่ทำต้มตำลึงใส่หมูสับผมชอบที่สุดเลย จนทุกวันนี้ตำลึง ต้นนั้นก็เป็นประโยชน์กับผมเหลือเกินนะครับ ขอบพระคุณตำลึงต้นน้อยต้นนั้นจริงๆได้ให้อนาคตกับเรามา ยี่สิบ ปีนะครับ ขอบพระคุณแล้วก็บุญกุศลอะไรก็ตามที่ได้ทำทั้งหมดก็ขอยกให้กับตำลึง ทั้งหมดตำลึงแล้วก็ตำลึงต้นน้อยต้นนั้นที่จุดประกายมาถึงร้อยล้านในทุกวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาพวกเราเสมอมานะครับแล้วก็ นี่แหละครับ สิ่งเล็กๆบางครั้งอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนำ โชคให้เรามากมายมหาศาลเช่น ตำลึงต้นน้อยในวันนั้น มาในวันนี้กลายเป็นตำลึงร้อยล้านจริงๆนะครับ ฝากลายพันตำลึงซึ่งเป็นลาย คลาสสิกคู่กับร้าน Maithong99 ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ตำลึงต้นนั้นก็ยังไม่หยุดเลื้อยเลยนะครับทุกวันนี้ผม ทำงานก็ยังพรั่งพรูออกมาโดยที่ ก็ไม่เคยที่จะ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะครับไม่เคยมีความตืบตีบตันไม่เคยไม่เคยนึกเลยว่าผมจะตันไม่เคยเลยครับ ขอบพระคุณอีกครั้งขอบพระคุณที่ สนับสนุนและขอบพระคุณที่เมตตากรุณาพวกเราเสมอมานะครับวันนี้ก็ลากันไป ด้วย ตำลึงต้นน้อยร้อยล้านนะครับลายพันตำลึงลายร้อยล้านของเรากราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ